สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ ยังอยู่ที่ศูนย์ราชการนะครับ อยู่กทมเหมือนเดิม งานประกวดพระนะครับพรุ่งนี้ก็ น่าจะอยู่อีกหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะลุยตลาด นัดนะครับ หมดงานประกวดก่อนกลับนิดนึงนะ องค์แรกนะครับเป็นหลวงปู่ขาวนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อนวโลหะ หลังได้เซ็นนะหลวงปู่ขาวเนื้อนวโลหะ เป็นรุ่น น่าจะนิยมนะรุ่นนิยมของ สายหลวงปู่ขาวนะ เนื้อนวะจมูกโด่ง เหรียญสวยจมูกโด่ง มีออกลุ้ง 1,800 นะครับ 1,800 บาท หลวงพ่อทรัพย์ หลวงพ่อศิลป์นะครับหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อศิลป์400 บาทนะครับหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อศิลป์อยู่ สิงห์บุรีนะครับ400 บาท สามรอบในหลวงนะครับเหรียญสามรอบในหลวง สภาพสวย นะสภาพสวยแชมป์นะครับด้านหลังไม่มีรอยสึกเลย500 บาทนะฮะ500 บาท เหรียญพระแก้วมรกตนะครับ2475นะสวยๆ2475จมูกโด่ง ขอบกระบอกนะครับขอบกระบอก หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อพิษนะหลวงปู่บุญนะปลุกเสก พิธีใหญ่ น่าใช้มากนะครับ 3,500 นะฮะ 3,500 บาท พระแก้วมรกต2475พระผงอัฐิหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ปี2490นะ แจกตอนสร้างศาลานะ2490หลวงพ่อเคลือบวัดบ่อแร่ร่วมเสกนะครับ พระผง ทำจากเนื้อผงใบลานแล้วก็ผสมมวลสารอัฐิ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ ประสบการณ์เยอะมากนะพระ ดีทั้งในและนอกนะครับ มีสองพิมพ์นะมีฐานเดี่ยวฐานคู่นะตรงนี้เป็นฐานคู่นะ พระผสมอัฐิหลวงปู่สุข 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทองค์นี้ไม่ตัดปีก 3,500 หนังเสือหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระนะครับ ตะกรุดหนังเสือด้านใน มีจานลายมือหลวงพ่อนะฮะ ออกมาได้ไหมเนี่ย โหแน่น ไหนก็ไหนๆแล้วเลยฮะ มาละจบที่รอยจานนะครับ จบที่รอยจานรอยมือนะฮะหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระ ตะกรุดหนังเสือ หนังเสือแท้นะครับ กุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่น 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท 1,500 บาทแต่กุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อโตวัดปราสาทนะครับเนื้อขาว นะ รูปเหมือนสมเด็จโตวัดปราสาทเนื้อขาว จมูกโด่ง เนื้อเดียวกับ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อเดียวกันเลย สมเด็จโตวัดปราสาท เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาทพระสวยมากจมูกโด่ง 1,200 บาท หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม รุ่นสุดท้าย สวยนะครับพระสวยจมูกโด่ง 100% หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย จมูกโด่งๆนะ ห่วงต้องเป็น2ชั้นนะห่วง2ชั้น พร้อมเลี่ยมกันน้ำเอา 3,500 นะครับ 3,500 เหรียญ แจกแม่ครัวนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขานอิฐนะบล็อกหน้าอ้วนนะครับปี14บล็อกหน้าอ้วน ผิวออกลุ้งนะ ผิวออกลุ้ง หน้าอ้วนปี14เอา 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาท เหรียญหลวงปู่มหาเจิมรุ่น1นะรุ่นแรกหันข้าง นอนกล่องนะฮะ หันข้างหลวงปู่มหาเจิมนอนกล่อง หนึ่ง ผิวลุ้งหน้าลุ้งหลังนะม่วง ผิวลุ้งทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะครับ 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาท นอนกล่อง รูปหล่อ เพดานโบสถ์นะครับหลวงพ่อเดิม2493นะบล็อกนิยมหน้าผาก6เส้นนะครับ ตรงนี้ ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับ เก็บงานแต่งองค์พระเรียบร้อยสวยมากนะแต่งตัวไว้สวยมาก ก้นจานนะก้นจาน เนื้อถึงยุคแน่นอนนะฮะ หน้าผาก6เส้น 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาท ปิดตาฝังตะกรุด2ดอกนะครับหลวงปู่หงนะตะกรุดเงิน2ดอก ก่อนเล่นกันเป็นพันนะเอาไป500 บาทนะครับ500 บาท ปิดตาหลวงปู่หงเนื้อใบลาน ตะไบทองนะฮะ ตะกรุดเงิน2ดอก500 บาท สิงห์เล็กหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะฮะเสมาสิงห์เล็ก หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท กรอบกระจก นะกรอบกระจก กรอบรูปนะครับพูดผิดกรอบรูปหลวงพ่อเกษมนะครับร้อนแรงมากนะครับผิวลุ้งนะฮะ พระสวยผิวลุ้ง ตลอด กรอบรูปหลวงพ่อเกษม 1,200 นะครับ 1,200 บาท สวยๆเลยประหลอดด้วยนะ 1,200 เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่น2นะฮะ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกผิวลุ้ง ทองแดงผิวลุ้งสวยๆผิวไฟผิวลุ้งนะฮะ ผิวไฟผิวลุ้ง เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท พระอยู่ในซีนจะดูยากหน่อยเนี่ยแต่ว่า สวยแน่นอนนะครับ เหรียญโภคทรัพย์นะครับวัดทุ่งเหียง นะหลวงปู่ทิมปลุกเสกปี17โภคทรัพย์ บล็อกนิยมวงเดือนนะครับวงเดือน แม่นางกวักโภคทรัพย์ นิยมวงเดือนนะครับมาพร้อมบัตร1ใบนะครับบล็อกวงเดือนนะบล็อกวงเดือนผู้ทิมเสกนะครับเขียนไว้ นะพร้อมบัตร1ใบ 1,300 นะครับ 1,300 บาท แม่นางกวัก ปู่ทิมเสก 1,300 บล็อกนิยมด้วย ใครสนใจนะครับก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ